นางเอกอย่างคุณมาร์กาเร็ตครอลีออกมาให้สัมภาษณ์เลยครับ ว่าเมคอัพที่มันเกิดขึ้นในเรื่อง The Substance นั้น มันทำให้ผิวหน้าเจ้าตัวนั้นพังอยู่นานเกือบปี หลายท่านคงจำกันได้ใช่ไหมครับ ว่าฉากที่ตัวละครซูนั้นเริ่มเปลี่ยนสภาพตัวเองไปเรื่อยๆ ซึ่งทางผู้กำกับเองก็เลี่ยงที่จะใช้ ซี จี ไอ สร้างอีกร่างหนึ่งของซูขึ้นมา โดยพวกเขานั้นเปลี่ยนมาใช้เทคนิคพิเศษในการเมคอัพขึ้นแทน และก็สร้างอวัยวะเทียมต่างๆ ให้มันดูสมจริงที่สุด ซึ่งผลกระทบครั้งนี้มันก็ตกมาอยู่ที่คุณมาร์กาเร็ตครอลีโดยตรงเลยเลยครับ ถึงขั้นที่ว่าผิวบนใบหน้าเจ้าตัวนั้นถึงขั้นวิกฤต จนทีมงานต้องเปลี่ยนมุมการถ่ายใหม่ในซีนที่ตัวละครซูนั้นกำลังเดินอยู่กลางแจ้ง โดยเปลี่ยนมาถ่ายในมุมเสยแทน แทนที่จะถ่ายใบหน้าของเจ้าตัวแบบเต็มๆ ยิ่งไปกว่านั้นผลกระทบจากการเมคอัพในเรื่อง The Substance มันก็ส่งผลต่อเนื่องไปถึงหนังเรื่องถัดไปของเจ้าตัวอย่างเรื่อง Kinds of the Kindness เลยครับ ที่เจ้าตัวนั้นต้องรับบทถึง สี่ คาแรคเตอร์ด้วยกัน และบางซีนที่หนัง close up ใบหน้าเจ้าตัวเราก็จะสังเกตเห็นเลยครับ ว่าสิวบนใบหน้านั้นมันก็ไม่จางหายไปสักที